สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Casio ในรหัส W219 เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาตระกูลนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ออกมาพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้สนใจมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่หน้าตามันดูแบบเรียบๆดูไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ดูแบบเป็นอะไรที่มัน basic มากๆ แล้วก็เอาจริงไม่ค่อยต่างกับ G-Shock ที่มันออกมาก่อนหน้านี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่นั่นแหละผมว่าประเด็นก็คือมันดันเป็น Casio ที่หน้าตาเนี่ยมันให้กลิ่นอาย G-Shock มากที่สุดเรือนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ แต่แน่นอนนะครับด้วยความที่เป็น Casio แล้วก็ไม่ได้มีการตีตรา G-Shock โดยตรงเนี่ยราคามันก็จะต่างกันหลายเท่าเลยนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดเราจะซื้อ G-Shock ในหน้าตาใกล้ๆกันแบบนี้ก็ต้องแบบสัก 2-3 พัน 4,000 อะไรแถวๆนี้แต่ว่าพอเป็น Casio ปั๊บนะเหลือประมาณพันเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งวันนี้จะมารีวิวให้ดูกันว่ามันน่าใช้ไหมแล้วก็ผมชอบอะไรในตัวนี้บ้างนะ เพราะว่าจากที่ใช้มาปั๊บเนี่ยมีหลายจุดที่แบบโอ้โห happy มากเหมือนกันนะสำหรับเรือนนี้ อันดับแรกกันเลยนะครับอยากให้ดูตัววัสดุของตัวเคสนะ คือตัวเคสเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นสีเงินเงินอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาเรามองเนี่ยมันจะให้กลิ่นอายเหมือนกับเป็นพวก steel เป็นพวกโลหะเต็มๆใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้สีเงินตรงเคสที่เราเห็นเนี่ยมันคือเรซินนะเพื่อนๆ จะว่าง่ายๆคือ feeling เหมือนพลาสติกเลยอะแล้วก็มีความเบามากๆนะครับ แล้วก็เวลาจับๆเนี่ยรู้สึกถึงความแบบลื่นๆ texture จะไม่เหมือนกับเหล็กอะชัดเจนนะ แต่ว่าหน้าตาดีไซน์ถ้ามองผ่านๆเนี่ยเนียนเป็นเหล็กได้มากๆเลยนะครับ อย่างพวกหัวน็อตทั้งหลายเนี่ยก็ดูแบบเงินเงินเงาเงาดูเป็นโลหะ ดูเป็นอลูมิเนียมเคลือบด้านอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดระยะใกล้นี่ก็พอจะมองออกอยู่นะว่ามันมีความแปลกๆ ยังไม่ใช่เหล็กซะทีเดียวนะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยจะมีการวางปุ่มมาให้ 3 ปุ่ม ด้านขวาเนี่ยเป็นปุ่มเปิดไฟเนี่ยผมกดให้ดู ไฟจะเป็นสีส้ม แล้วก็จะแบบต้องกดค้างนะ พอปล่อยปั๊บก็ดับเลยประมาณนี้ ซึ่งดูเวลาได้ชัดเจนดีนะครับ ในที่มืดนี่คือสว่างใช้ได้เลย แล้วก็โหมดของเรือนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ด้านซ้ายตรงนี้ ด้านบนก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้ start stop จับเวลานะครับ หน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันในการดูเวลาปกติเลย ด้านบนมีชื่อวัน แล้วก็มีตัวเลขวันที่มาให้ด้วยนะครับ ด้านล่างก็เป็นเวลา แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะดูเวลาแบบ 24 ชั่วโมง หรือว่าแบบ 12 ชั่วโมงนะครับ กดที่ซ้ายล่างทีนึงเนี่ยก็เข้าโหมดตั้งเวลาปลุกนะครับ กดอีกทีนึงเนี่ยก็เป็นโหมดจับเวลาละ แล้วก็อีกทีนึงเนี่ยจะเป็นโหมดตั้งเวลา นาฬิกาเรือนนี้ไม่ต้องกดปุ่ม adjust ค้างนะครับ ก็คือเข้าโหมดเนี่ยแล้วก็เข้าสู่ช่วงตั้งเวลาได้เลย แล้วก็กดอีกทีนึงเนี่ยก็เป็นโหมดดูเวลาปกติ ส่วนปุ่มด้านบนก็เอาไว้ใช้ตอนจับเวลานั่นเองนะครับ ฟังก์ชันเรียกว่าเรียบง่ายมากๆ เหมือนกับ Casio ราคาหลักร้อยอะประมาณนั้นเลยนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชอบเลยเนี่ยคือหน้าปัดมันใหญ่เพื่อนๆ ด้านในอะเวลามองนี่มันคือแบบอ่านตัวเลขได้ชัดมากๆนะครับ เรียกว่าอ่านชัดอ่านง่ายกว่านาฬิกา G-Shock หลายๆเรือนในตลาดด้วย ดังนั้นอันดับแรกเลยนะที่ผมค้นพบก็คือเรือนนี้สามารถซื้อให้เด็กๆที่แบบตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ อย่างเช่นข้อมือแบบไม่ได้เล็กมากอายุประมาณสักแถวๆ10 ขวบบวกลบอย่างเงี้ย จะใส่เรือนนี้ได้ลงตัวมากนะ คือเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องซื้อ G-Shock ที่ราคามันแพง แล้วก็มันดูเป็นนาฬิกาแฟชั่นมากเกินไปอ่ะ เอาอันเนี้ยให้ลองใส่ก่อนแล้วก็อ่านค่าได้อย่างง่ายเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานเบื้องต้นได้ค่อนข้างจะครบทุกอย่างแล้วอ่ะ ไฟก็มีมาให้ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์แรกที่ผมว่า work มากนะไอ้หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้มันโอเคมากๆเลย ส่วนขนาด case size วัดให้ดูสักหน่อยนะอยู่ที่ 47 มิลนะครับ อันนี้วัดแบบรวมตัวที่มันยื่นซ้ายยื่นขวาด้วย แต่ถ้าเกิดเอาแบบ case size กลมๆจริงๆอ่ะที่มันควรจะเป็นอ่ะมันจะประมาณ 42 มิล ซึ่งก็ถือว่าไม่เลวนะ ไม่ได้ใหญ่เวอร์มากเกินไป ส่วนความหนาเนี่ยผมพยายามจะวัดไอ้ที่มันหนาที่สุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 14.2 มิล แต่แน่นอนมันก็เป็นความหนาจากดีไซน์ของตัวเคสตรงนี้นะครับ ซึ่งใส่จริงมันจะรู้สึกประมาณสัก 12 มิลกว่าๆแบบนี้ซะมากกว่านะ ไม่ได้หนาถึงขนาดนั้น ส่วน lug to lug อันนี้ทำมาโอเคนะ ไม่ได้กางเวอร์อะไรมากนะครับ ประมาณ 47-48 มิลเท่านั้น อันนี้ดีมากเลย ส่วนฝาหลังก็เป็น stainless steel ปิดทึบมาแบบนี้นะครับ มีชื่อโมดูลชื่อรหัสคร่าวๆประมาณนี้ ส่วนน้ำหนักนะครับ อันนี้เวอร์ชันตัดสายออกไปแล้วนะ อยู่ที่ 70 กรัม ซึ่งหลายๆคนเห็นตัวเลขแล้วอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ นาฬิกาที่มันเป็นแนวแนวเรซินเนี่ย น้ำหนัก 70 กรัมนี่มันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เรือนนี้มันมีน้ำหนักมากขึ้นเนี่ย คือตัวสายนั่นเองนะครับ สายเนี่ยให้มาเป็น stainless steel นะเพื่อนๆ แต่ว่ายังเป็นแบบเหล็กพับอยู่นะ ก็คืออย่างเงี้ย เราจะเห็นรอยพับที่แบบเป็นการเอาแผ่นเหล็กบางๆเนี่ยมาทบๆกันขึ้นมาเป็นข้อชัดเจนนะครับ แต่ว่าแน่นอนการที่ได้สายเหล็กเนี่ยในนาฬิการาคา 1,000 บาทเนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่มันหาดูได้ยากมากนะครับ โอเคเขาอาจจะลดต้นทุนไปละในเรื่องของตัวเคสเนี่ยใช้เป็นเรซินถูกๆเลยนะครับ แต่ว่าพอเป็นสายเหล็กถึงแม้ว่าจะเป็นเหล็กพับก็ตามนะ แต่ด้วยงบประมาณราคานี้เนี่ยและได้สายเหล็กที่มันดูค่อนข้างจะแข็งแรงประมาณนึงเลยอ่ะผมว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็เป็นอะไรที่ประทับใจสุดๆเลยนะครับ บานพับก็จะมาแบบบางๆหน่อยนะ ไม่ได้แบบมาแนวแน่นหนามาก แต่ก็มีระบบล็อกแบบบีบตรงนี้เพื่อคลายมาให้ แต่ว่า micro adjust เนี่ยให้มาน้อยไปหน่อยนะ ผมว่าด้วยความที่ข้อเขามันใหญ่ประมาณนึงนะ ข้อแบบยาวเอาเรื่องเลยอะให้มาสัก3รูนี่ยังเสียวเลยนะครับ อันนี้ให้มา2รูเท่านั้นก็อาจจะมีปัญหาได้สำหรับบางคนนะครับ ด้านหลังของตัวสายก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นร่องรอยประมาณหนึ่ง ซึ่งจริงๆตอนใส่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะ คือมันก็ค่อนข้างจะเนียนไปกับข้อมือดีอ่ะ อาจจะมีจุดหนึ่งที่ต้องดูไว้ก็แค่เรื่องของการตัดสายที่แบบมันตัดได้ไม่เยอะมากนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคนข้อมือเล็กมากเนี่ยฝั่งตรงนี้มันจะมีความแทงเข้ามาฝั่งนี้เยอะ ซึ่งถ้าเกิดตรงนี้เราตัดออกไปอีกข้อนึงเนี่ยมันก็จะเข้ามาใกล้ตรงนี้อีกนะครับ ซึ่งก็อาจจะใส่ไม่สบายเท่าไหร่นะแต่ว่าเอาแบบโดยภาพรวมนะ ถ้าไม่ได้คาดหวังมากเกินไปในราคาพันกว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับ อยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนเนี่ยออกมาก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ คือแบบ ดูดีนะ คือมองไม่ออกเลยว่าเป็นนาฬิกาพันเดียว เพราะว่าสายเสยทั้งหลายเนี่ยมันก็เล่นเงาเป็น stainless steel ที่ดูมีราคามากๆนะครับ คือถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นสายยางเนี่ยโอเคจะพอเห็นภาพว่ามันคือนาฬิกาถูกๆ สนุกๆนะครับไม่แพงมาก แต่พอเป็นสายเหล็กเนี่ย feeling เปลี่ยนเลย แล้วก็พอมันมาเนียนกับตัวเคสที่มันเป็นสีเงินเนี่ยก็ยิ่งทำให้มันเสริมกันนะครับ คือจริงๆซีรีส์นี้เนี่ยมันจะมีรุ่นที่เป็นตัวเรือนสีอื่นๆแล้วก็สายยางด้วยนะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะดูแบบเป็นนาฬิกาแฟชั่นไปเลยอะแต่อันเนี้ยมันยังเป็นแบบเหมือนเป็น Sport แฟชั่นที่มันดูลุยแล้วก็ดูมีความจริงจังขึ้นมาอยู่บ้างประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับฟีเจอร์ที่ดีมากๆเลยคือการอ่านค่านะ เพราะว่าอ่านค่าได้ง่ายตัวเลขใหญ่ชัดเจน แล้วก็ เวลาหมุนหลายๆมุมเนี่ยคือตัวเลขไม่ได้ดู fade หรือว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนสีอะไรเยอะใช้งานจริงนี่คือดูเวลาได้เร็วมากๆนะครับแล้วก็ฟีเจอร์พื้นฐานเนี่ยค่อนข้างจะครบละเอาจริงก็มีแค่นาฬิกาปลุกกระจับเวลาซึ่งก็เพียงพอละอาจจะขาดจริงๆก็แค่ฟีเจอร์การดูเวลา time zone ที่2อะไรแบบนี้นะครับเผื่อจะไปต่างประเทศตั้งเวลาหลายที่อย่างเงี้ยก็ขาดตรงนั้นไปเล็กน้อยแต่ว่าในการตั้งเวลาเรือนเนี่ยก็ทำได้เร็วนะคือไม่ต้องมาคอยกดปุ่มอะไรค้างให้แบบมันเมื่อยนิ้วอ่ะเข้าโหมดไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วหน้าสุดท้ายเนี่ยคือโหมดตั้งเวลาเลยซึ่งก็สามารถตั้งได้ไม่ยากมากเวลาไปต่างประเทศก็ตั้งทีนึงกลับไทยก็ตั้งทีนึงก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมว่าก็ยังพอได้อยู่โดยภาพรวมก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน Casio ที่ทำมาเซอร์ไพรส์มากอ่ะเห็นตอนแรกคือเฉยๆอ่ะแต่ว่าพอไปเห็นรูปตัวจริงที่คนรีวิวกันแล้วแบบน่าลองน่าใช้มากๆนะครับสมมติว่าเวลาผมแบบอยากจะไปเที่ยวอ่ะแล้วก็อยากจะได้นาฬิกาสักเรือนหนึ่งที่มันแนวแบบลุยๆไม่ต้องมาระวังอะไรมากแต่ก็อยากได้ feeling ของสายเหล็กอยู่อ่ะซึ่งถ้าเกิดจะเอานาฬิกาสายเหล็กทั่วไปก็อาจจะกังวลเล็กน้อยตอนวางกับพื้นที่เวลาแบบตัวเคสมันต้องกระแทกหรือว่ากระทบกับพื้นที่มันขรุขระอะไรแบบนี้แต่อันเนี้ยก็เป็นสายเหล็กที่ใส่ลุยได้เลยนะครับเคสจะกระแทกปุ้งปั้งอะไรนะครับจะมีอะไรมาแบบเป็นรอยขีดข่วนแล้วก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่อยู่ละเพราะมันก็เรซินเคลือบมาอยู่แล้วถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ได้ใช้ในหลายโอกาสเหมือนกันนะในจังหวะที่เราไม่ต้องการเอานาฬิกาไปเสี่ยงมากก็ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับหรือสุดท้ายอย่างที่บอกไปนะครับซื้อให้ลูกให้หลานที่แบบไม่อยากให้ใช้ของแพงมากแต่ก็อยากให้แบบมันดูลุยดู Sport ดูเท่แล้วก็ไม่ได้เปลืองงบเหมือนกับขั้น G-Shock อ่ะอันเนี้ยตอบโจทย์สุดๆเรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นก่อนจะเข้าสู่ G-Shock ในอนาคตก็ยังได้นะราคาก็1,000นะครับบน Shopee Lazada มีเพียบเลยเอารหัสไป search ได้แล้วก็มีหลายสีด้วยลองไปเลือกสีกันดูนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ